นะครับ ตัวที่สองก็จะเป็นลูกของพ่อลุงเพชรนะครับ กับแม่บัวตองนะฮะตัวนี้ชื่อจอนนี่นะครับก็ สังกัดอยู่ตอนนี้เปี่ยมชัยฟาร์มนะฮะที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ก็ เป็นลูกชายลุงเพชรที่ พ่อเป็นสายโครงสร้างบวกกับสายเพชรอุดรนะครับ เป็นเพชรอุดรที่เบอร์ใหญ่สมัยก่อนก็คือแม่บัวตองก็ประกวดได้แชมป์หลายสนามนะฮะเจ็ดแปดสนามนะครับ ตอนนี้ออกมาเป็นเจ้าจอนนี่นะฮะเป็นลูกชายลุงเพชรที่เนื้อหนังนะครับอ่าเป็นเนื้อหนังเป็น ความ smooth นะครับ เป็นท้ายดีนะฮะโครงสร้างต่างๆนะครับ ก็เอาไปปรับความสวยได้นะฮะเจ้าจอนนี่นะฮะก็ตอนนี้สังกัดอยู่ที่ เปี่ยมชัยฟาร์มเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ตอนนี้ก็เปิดผสมนะฮะในราคา ห้าพัน บาทนะครับน้ำเชื้อก็ชุดละ ห้าพัน บาทนะครับ ตอนนี้ก็อายุ สาม ปี ห้า เดือนนะครับ ก็ฝากเป็น อีกทางเลือกหนึ่งสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ ที่สนใจเอาไปผสมนะฮะ แก้ปัญหาผสมติดยากอะไรต่างๆ ก็สามารถไปผสมจริงได้ในราคา ห้าพัน บาทนะครับ เปิดทุกวันทำการนะฮะรับประกัน สาม ครั้งนะครับ ไปยามไหนได้ซึ่งยามนั้นครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ขอบคุณมากครับ อ่าอีกตัวหนึ่งนะครับ